สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้คุณพ่อลูกสองจะมาทำอะไรครับ
มาไหว้พระครับ
อ๋อมาไหว้พระนะครับ ที่วัดวัดไหนนะ
วัดตะโก
วัดตะโกหลวงพ่อรวย เรามาถึงแล้ว เราจะไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง เราจะไปกราบไหว้ แต่ก่อนจะไปดูเราต้องทำยังไงครับ
กดไลค์
อ่า
กดแชร์
อ่า
กดติดตาม
อ่า
คุณพ่อลูกสองด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ดูสิดูตัวอะไรนั่นน่ะ
ตื่นเพิ่นจังเบิด
หัวอะไรวะ
ใช่สไปเดอร์แมนแล้วก็
สไปเดอร์แมนใช่ไหม
ลุงแล้วยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวโอ้ย ที่มุกดูสิยักษ์เขียวลุกขึ้นนั่งดูเห็นไหม
นั่งนั่งนั่ง
มัวแต่ เสร็จเลย
อ้ำ
ว่าง
เขียวไปเอามือออก
อ้ำอ้ำ
หอบใจโซโซไปวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย มาแล้วครับ มาฮอดแล้ว
อ่ามาแต่เช้ากับคนยังมาหลายปานใดครับ อ่าพี่ไข่มุก ตอนนี้ประมาณแปดเก้าโมง อ่า มีจุดคัดกรองด้วย
มาลูกมามามา
ครับ
โทษนะคะ
อ่าเข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถว โอ้ องค์เจดีย์นะครับ
ไปนู่นน่ะนั่นน่ะแม่อยู่นู่น
ครับตอนนี้คุณพ่อลูกสองก็กำลัง เข้าคิวต่อแถว เข้าไปไหว้ เอ้าเราก็ถอดไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะ น้องมาร์ค น้องมาร์คมาทำอะไรครับลูก
มาไหว้พระ
มาไหว้พระใช่ไหมครับ ไหว้พระหลวงพ่อหลวงพ่อรวยใช่ไหมครับ อ่าน้องมาร์คน้องมาร์คก็จะรวยใช่ไหม เหมือนเหมือนชื่อหลวงพ่อเลยใช่ไหมครับ ครับ ต่อคิวนานหิวบ่ลูก ฮะ อ่าป้อนน้องน้ำได้ไหมป้อนน้องน้ำป้อนน้องน้ำ อ่า ขอน้องมาร์คนำโอ้ พู้นน่ะ <laughs> ครับคนก็หลายอยู่ อันนี้คุณพ่อลูกสองหลบมาด้านหลังเนาะครับเนาะด้านหน้าเพิ่นบ่ให้เข้าไปถ่ายรูปเพิ่นว่า ถ้าอยากถ่ายมันก็คล้ายๆว่าเพิ่นจัดระเบียบอะครับมันมันมันสิกีดขวางหมู่ถ้าเราสิมาท่าตั้งแต่ถ่ายรูปหมู่เพิ่นอยู่ข้างหลังเพิ่นก็สิ บ่ได้มาไหว้พระเนาะ ครับคุณพ่อลูกสองก็เข้าใจก็เลยทำตามกฎเกณฑ์ที่เพิ่นอันนี้ให้มา ก็เลยมาหลบเอาอยู่ทางหลังก็กะหลังจากที่ไหว้เพิ่นแล้ว ขอให้พี่ไข่มุกกับน้องมาร์คเรียนเก่งๆนะครับ อาสาธุสาธุ อาเสียบเลยเสียบเลยลูกเสียบเลยเสียบเลย เสียบเลยค่ะ อาเก่งมากสาธุ สวยงาม ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล ประชาชนเข้าแถวรอตีระฆัง รอบมหาเจดีย์
โอ้ยลมเย็นขนาด หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้ว ครับน้องมาอยากกินหยังลูก อยากกินน้ำบ่ลูก ครับครับครับ
แรงศรัทธาของหลวงพ่อ ล้นหลามมากเลยครับ ประชาชนทั่วทุกสารทิศ ก็พากันมากราบไหว้ เพราะ เชื่อในความ เมตตาและศรัทธาในองค์หลวงพ่อ ครับหลังจาก คุณพ่อลูกสองก็ได้เข้าไปไหว้เพิ่นแล้วก็มีของที่ระลึก ก็คือวัตถุมงคลจากองค์หลวงพ่อของเพิ่นมาเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดบุญนำเพิ่นอยู่ ไปจักหน่อยก็บ่หลายเนาะตามละตามกำลังศรัทธาครับ กับ อ่า จั่งใดก็จั่งใดแล้วเนาะ อย่าอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ <laughs> คุณพ่อลูกสองก็ นี่ล่ะจักสิแม่นบ่แม่นจั่งใดก็ได้
<laughs> ก็ เอ่อ สู่พี่สู่น้องเบิ่งนั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะก็บ่บ่อยากให้เป็นการ ยึดติดปานใดดอก แต่ว่าก็ <laughs> มันมาสายนี้แล้วเนาะ <laughs> โอ้ย คนหลายแรงครับพี่น้อง ใช่ไหมน้องมาร์ค
ใช่ครับ
โอ้ คนเยอะมากเลย แต่ก็เราก็ไปไหว้ท่านมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้คุณพ่อลูกสองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ